ยงใจเด็กเบยอกาไทยเพิ่มเติมกรายากมันกินเวลาเขากลางบรรยากาศมาเด้อจัอดกที่เยวไปเสิตซ็ตอมอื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 นอืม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 มมอืกีมอืมอือือืมออืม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 าื้อืมมออืออมอืม่ืมอืมอมอมอืมออ

Mhm. Mhm. Ja, weh. Ja. Aber ich, kann ich jetzt so mhm. ja, der hat mich echt angesteckt, ey. Mhm. Alter, ja, okay. Am Donnerstag, ich dachte ich <laughs> sterb irgendwie. Also nicht weil es so schlimm war, aber ich habe einfach von Ingwer Tee gekotzt. Echt? Ja, ja, weil ich, ich es also halt früh morgen ohne was zu essen, habe ich, der hätte der dann halt schon gut stark gemacht. Lage, alle wie du mir ja. sagst, Alter, das habe ich auch noch nie erlebt, von ingwer Tee kotzen, ey. Du ja, hast jetzt fast einen Trick rausgefunden, wenn du irgendwann nimmst, es ja, gibt das so, ja, es gibt es so. Ich habe doch wieder anders erfunden. Oh Mann, Alter, war nicht mit vom Pipp. Und dann nimmst du einen Zwiebrei, ja. dann den Tee, alles so scharf, das ist brutal. Scharf, scharf, ja. oder ich habe es richtig installiert. Ja, weil je feiner ja. du das ja. machst, desto...

เตหมักเน่าลงไปเ็อัเดียวนล้วเดยวเน่เครื่องครบแล้วกรียมอกรเียมตอยใเตรียมดองไปสักสหนึง่ต่อใส่กระเทองเยเนื้อมนยัี่เค็คนแต่เนี่ยต่อยมีมาว่าจะขอเองตัวเนื้อแบบเป็นกระเทียมเยอละมั่นนิดแบบอายุมังใทยต่อยตืเท่ากิโลสองกิโลโดเฉพาะเนื้อกระเทียมดองแไ่เนี่ยน้ำกระเทียมดองต่อบกคอยเน่น ใส่ถอดนะนิดเดียวหรือมาใส่แนน้าสุดนิดนึงพอตออเป็นคนจะบ่คอยมากินน่ำกระเทียมร้อนก่อนได้ แม่ใส่จิ้มแบบนี้เหรอโซ่มัมอเค็มอร่อยมากกุ้งอร่อยออืเดี๋ยวต้องไปก็กุ้งไทยเยอะ ยุ่งนี้บ่คอยได้กินโชว์เพื่อนเนาะพราวว่าสภาพร่างกายเอาต่อยกินโช่์บ่ค่อยไหวหลอจะเพราะว่ามันกินหลายหรอเอบกินเร็วต่อ,ต,อนะต้องกินซาซานะต้องกินเป็นเครต่องมงไปเลยจ้จะแนะำกินโช่์ต่แต้องกินแข่งก็เวลานั่นเพืนอน เด็ดอร่อยนะลูกนะ <Good. S 1> สายบุญหน่อยก็แฟนเพิ่งลงมาซอยหันพักแลต่ซอยเห็ดน้ำจิ้มเห็ดยังแหลวตรงน้ำสุกหล่วันนี้ไปอาบน้ำไหมมันห่อน,ยนอ,อยู่ในขัอะไรต้องเดีอากาศมนอกหนาวเดี๋ยวค่า,มาแม่กินประกาศต้มมาจิ้มก็อร่อยลูกที่น้าโค้ด

อันนี้เป็นของวิเกนมุ้งจับแบบเอือดแบบนี้ไม่เหมือนไข่หมูบ้านั่าแหละนัวดซ้ำหานะรสชาตินัวแซ่บอันนี้แซ่บกินมเนื้อตอกกับลาบไปเพียนแค่นี้ก็ได้เพือเพื่อนๆอาตอกก็ขออนุญาตกินกับลูกๆตอกกันอยากเป็นคุยกันบรสะดวกเนาะก็ไปพากันคลิปนี้ได้เจอนเพื่อนขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้คลิปเนื้อตอกลาบไปก่อนเด้เพื่อนเพื่อนจา